อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ สวัสดีน้องๆป .หนึ่งทับสองทุกคนนะคะอ่านะคะ เรามาเจอกันในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งจะเจอกับคุณครูนะคะ คุณครูเปิ้ลในวิชาวิทยาศาสตร์ บทอ่าเรายังอยู่ในเรื่องของบทที่หนึ่งอยู่นะคะ ก็คือเรื่องอวัยวะภายนอกและอวัยวะภายในนะคะวันนี้คุณครูก็ได้ให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนเกี่ยวกับเรื่องอ่าเรื่องอวัยวะภายนอกใช่ไหมคะ มีหน้าที่อะไรนะคะ มีหน้าที่ต่างๆยังไง เดี๋ยวเราจะมาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาช่วยกันตอบคุณครูนะคะว่าอ่าว่าสิ่งของต่างๆนะคะที่เราจะใช้ในชีวิตประจำวันนักเรียนสามารถใช้อวัยวะใดในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะอ่าเริ่มเดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะคะ เริ่มตอบกันเลยนะคะอ่าอย่างเช่นอ่าเราหิวน้ำเราหยิบแก้วขึ้นมาหนึ่งใบ เราจะดื่มน้ำอ่าตอบคุณครูหน่อยค่ะว่าเราใช้อวัยวะส่วนใดในการดื่มน้ำคะ อ่าถูกต้องค่ะใช้ปากนะคะ ใช้ปากในการดื่มน้ำจากแก้วถูกไหมคะโอเคเก่งมากนะคะ ต่อไปอ่าวันนี้คุณครูอยากจะร้องเพลงจังเลยอ่าคุณครูจะร้องเพลงนะคะ ครูก็เลยหยิบไมค์ขึ้นมานะคะอ่า หยิบไมค์ขึ้นมา นักเรียนตอบคุณครูได้ไหมคะว่าเราใช้ส่วนใดในการร้องเพลง อ่าถูกต้องนะคะเราใช้ปากนะคะใช้ปากนะคะในการร้องเพลงนะคะอ่าต่อไป อ่าต่อไปคุณครูเจอดอกไม้ สวยๆสีชมพู แต่อยากรู้ว่าดอกไม้นี้มีกลิ่นหอม หรือว่าไม่หอมอ่ามันสวยจังแต่ว่ามันหอมหรือเปล่านะ ถ้าเราอยากรู้ว่าดอกไม้ มีกลิ่นยังไง นะใช้อวัยวะส่วนใดในการดมกลิ่นดอกไม้คะ ถูกต้องค่ะเราใช้จมูกใช่ไหมคะในการดมกลิ่นนะคะเก่งมากเลยค่ะอ่าต่อไปนะคะ อ่าอันนี้คืออะไรเอ่ยใครตอบคุณครูได้บ้าง อ่านี่คือ หูฟังนะคะหูฟังใช้ฟังเพลงจากจากอะไรเอ่ยใช้ ฟัง วิทยุจากโทรศัพท์มือถือจาก คอเพราะฉะนั้น อ่าในส่วนของหูฟังเนี่ยเราใช้อวัยวะส่วนใดในการใช้งานคะ ถูกต้องค่ะเราใช้หูใช่ไหมคะในการฟังเสียงจากหูฟังนะคะเก่งมากนะคะ ต่อไปนะคะต่อไป อ่าต่อไป อ่านี่อะไรเอ่ยอ่าอันนี้คือ ปากกานะคะปากกาอ่าปากกานะคะนักเรียนตอบคุณครูได้ไหมคะว่า เราใช้อะไร ในการ จับปากกา อ่า เราใช้ มือนะคะเราใช้มือในการจับปากกา เราใช้มือในการเขียนหนังสือเก่งมากนะคะสำหรับ คุณครูเวลาคุณครูสั่งนักเรียนนักเรียนอย่าลืมอ่านหนังสือก่อนนอนอ่านักเรียนก็หยิบหนังสือขึ้นมานะคะ แล้ว นักเรียนใช้อะไรในการดูหนังสือในการอ่านหนังสือคะ อ่าถูกต้องค่ะนักเรียนใช้ตานะคะตา ดูหนังสือ หรือในการอ่านหนังสือนะคะอ่าต่อไปต่อไป มีคนให้ขนมคุณครูมานะคะ อ่าคุณครูมีคนให้ขนมคุณครูมาหนึ่งห่อนะคะเมื่อคุณครูอยากกินขนมนะคะคุณครูหิวขนมคุณครูใช้อะไรในการกินขนมคะ ถูกต้องค่ะใช้ปากนะคะ ไป มีเพื่อนชวน กันไปเล่นฟุตบอลนะคะอ่านักเรียนตอบคุณครูได้ไหมคะว่าเราใช้อะไรในการเตะฟุตบอล ถูกต้องนะคะเราใช้เท้าอ่าเราใช้เท้าในการ เตะฟุตบอลนะคะ สำหรับอ่าสำหรับอะไรเอ่ย อ่าสำหรับสำหรับโทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือมีคนโทรมา มีคนโทรเข้ามาหาคุณครูแล้วคุณครูก็ เอาไปแนบไว้ที่หูเพราะฉะนั้นคุณครูใช้อวัยวะใด ในการฟัง เสียงโทรศัพท์มือถือคะ ถูกต้องค่ะเก่งมากเลยคุณครูใช้หูนะคะในการฟังเสียงจากโทรศัพท์มือถือ อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสามารถบอกหน้าที่นะคะ ที่สำคัญของอวัยวะต่างๆภายนอกร่างกายของเราได้แล้วใช่ไหมคะค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะให้นักเรียนเขียนหยิบใบงานนี้ขึ้นมาเลยนะคะอ่าใบงานแรกอ่าใบงาน ให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเขียน นะคำว่า ให้ตอบคำถามครูว่าเราใช้อะไรในการทำสิ่งต่างๆตามรูปภาพที่คุณครูกำหนดมาให้นะคะ อย่างเช่นภาพที่หนึ่งนะคะ เรากำลังทำอะไรเอ่ย อ่า ภาพที่หนึ่ง เรากำลังรับประทานผลไม้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูถามว่า เราใช้อะไร หยิบผลไม้นะคะเราใช้อะไรหยิบผลไม้อ่ะเราใช้อะไรหยิบผลไม้คะตอบคุณครูได้ไหมเอ่ย อ่าเราใช้มือนะคะ เราใช้มือหยิบผลไม้นะคะ อ่าเป็นไงคะกิจกรรมวันนี้ยากไหมคะ ไม่ยากนะคะ ยังไง ฝากรบกวนผู้ปกครองนะคะ ฝากรบกวนผู้ปกครองช่วยดูแลน้องๆนะคะ ในขณะที่น้องๆทำกิจกรรมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครู กิจกรรมสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่